เงื่อนต่อสายหน้า shock lead แบบนี้ วิธีผูกก็ง่ายมาก เราก็ทำ shock lead เป็นปมแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาสาย PE เนี่ยไปพันตัวรอบ shock lead ไปเลยนะครับ อย่างน้อยแนะนำเป็นสัก 5 รอบขึ้นไป แต่ที่ทำให้ดูนี้ก็ 7 รอบนะครับ พันขึ้นไปข้างหน้าก่อน แล้วเราก็ พันย้อนกลับมาด้านหลังให้ทับกับตัวเงื่อนเดิมนี่แหละครับ เป็นกากบาทแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยบนไปให้เท่ารอบที่เราพัน ตอนมาเลยนะครับ เสร็จแล้วพอพันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไปใส่ช่องที่เราเอาเข้ามาเมื่อกี้นะครับ สลับด้านกันนะ อ่ะ แล้วก็จับ ทั้งสองเส้นนะครับ แล้วก็ดึงเลยครับ ดึงทั้งคู่เลย ดึงให้แน่น ๆ แบบนี้ก็จะได้เงื่อนที่แข็งแรงและสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งไม่ยากแล้วก็แข็งแรงมากด้วยนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆในการตกปลาเนาะ